การต้มเป็ดนะ มันต้องใจเย็นๆ กว่าสิได้กิน เพื่อเขาสิลาบ เฮาต้มน้ำเปล่า มันใกล้จะเดือดแล้วนี่ ใส่เกลือลงไป ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดอย่าขาด ใส่ ต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ย บัก โอ้ย โอ้ย มึงมายังง่วงนอน กูไปนอนบัก โอ้ย เอามันไปเลยสู โอ้ย ไปงานศพมาจังได๋ ไปสิละ เมามาแล้วมากวนหมู่บักกัน ห่ามึงเอ้ย บักต่วนขี้มูกกลืนลูกตาสุด หลานยายเสยโพโพ ว้า โอ้ย บักต่วนเนี่ย ไปเล่นมาสองรอบ มึงแช่น้ำแข็งปานนักมวย โอ้ย ว่ามันมวยเงินแสน
หลายรอบอยู่
หลายรอบอยู่ แช่น้ำแข็งนะ ห่วย คือบ่เอาเข้าช่องฟรีซพุ้นสู กูเบิ่งสภาพนี่หั่น เจ้าโลงเย็นไปท่ามึงพุ้น มื้อซกนั่น วันที่ 20 มีนาคมเนี่ยเจอกัน บักต่วนขี้มูกกลืนลูกตาสุด ลูกค้ายายเสยผัวอีอ๋อมโพโพด เออ เอาเรียบร้อยแล้ว เอาไป พากันอาบน้ำอาบท่าด้วยสุดเด้อ เอ้ย ห่วย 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 เอาบักต่วน บักต่วนมากวนลูกน้องกูอีกแล้วบักนี่ โอ้โธ่ บักต่วนขี้มูกกลืนมันเฮ็ดหยังวะ นั่นๆๆๆ นักเลงกึ๋งกึ๋งกึ๋งบักนี่นะ นั่นๆๆ กูว่าตัวตา ตา ตา นั่นๆ กูว่าตัวสัว มาเอาแล้ว บ้านนี้มันสิมีผู้หนึ่ง บักต่วนขี้มูกกลืนลูกตาสุด หลานยายเสย ลูกค้าสมสุข โพโพ